คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรเด่นหน่วยล่างนะครับกดติดตามเพื่อเทียบสูตรในส่วนของเด่นเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่ง สิบหก สิงหาคมหกสี่สถิตินะครับจากสิบสี่งวดเป็นสิบห้างวดครับ เป็นสิบ เป็นสิบห้างวดนะครับ แต่ล่าสุดมันหลุดออกไปหนึ่งงวดนะครับก็เลยเป็นสิบห้าลบหนึ่ง นะครับแต่ก่อนอื่นสิ่งใดเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ สิบหก สิงหาคมหกสี่ครับที่ออกศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สองตัวล่างสอง สามครับเราใช้ในส่วนของ หลักหน่วย หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสองบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับบวกกันนะ ก็เป็นเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็เป็นสิบสองได้ผลรวมสิบสองนะ สิบสองบวกศูนย์สักครู่ครับ สิบสองบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามใส่สาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับได้สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับสองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้าสองตัวล่างออกเจ็ดเก้าครับ เด่นหน่วยล่างใช่ไหมครับเลขเก้าครับเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเห็นไหมครับต่อมาหนึ่งกันยายนหกสี่ครับหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า สองสามเจ็ดเก้าครับสี่บวกเจ็ดบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์นะ บวกรวมกันได้สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็น แปดบวกหก เดี๋ยวก่อนนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ครับได้หนึ่งสองแปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับออกศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้าสองตัวล่างเก้าศูนย์หลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์ครับเห็นไหมครับเข้ามาตรงเป๊ะเลย สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้า สองตัวล่างออก เก้าศูนย์ นะครับ เก้าบวกสามบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปดครับ แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ ได้ สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่ง สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เลขสามเห็นไหมครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมปีหกสี่ครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างแปดสามนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกด้วยสอง แปดเก้าเป็นสิบได้ผลรวมเป็นสิบครับ สิบบวกหนึ่ง สิบบวกศูนย์เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสอง หกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกแปดเก้าครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปดครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ สามบวกเจ็ดบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ บวกลบกันได้เท่ากับ สิบสี่ครับ สิบสี่บวกศูนย์คงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม ได้สี่ห้าหนึ่งศูนย์สองสามครับ สี่ห้าหนึ่งศูนย์สองสาม หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้าครับ หลักหน่วยล่างคือเลขห้าครับ เห็นไหมครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้า ศูนย์บวกสามบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นเจ็ดครับ ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกครับ ได้เจ็ดแปดสี่สามห้าหกครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ดครับ เรามาดูนะครับ เลขเจ็ดใช่ไหมครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ดครับ เจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ผลรวมสิบห้าครับ สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ห้าหกสองหนึ่งสามสี่นะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองเก้าออกแปดสอง นะครับ เลขสองครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองเก้าแปดสอง สองบวกห้าบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกที่หกครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบสามครับ สิบสามบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ได้สามสี่ศูนย์เก้าหนึ่งสอง สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เลขสามครับ เข้ามาตัวหนึ่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสามครับ สองบวกสามบวกด้วยห้า สองสิบบวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันได้เท่ากับ ห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้าครับ ใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ห้าหกสองหนึ่งสามสี่ครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกนะครับ เลขหกครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ ศูนย์บวกหกบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกที่หกครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งที่เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสองที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ ได้สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ เรามาดูนะครับ เอ่อ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองเก้าเก้าสองครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองเก้าเก้าสอง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกด้วยเก้าสองสิบแปดก็คือบวกด้วยแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ได้ผลรวมสิบสี่ครับ สิบสี่บวกศูนย์ก็เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งของที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งของที่เป็นสาม ได้สี่ห้าหนึ่ง ศูนย์สองสาม สี่ห้าหนึ่งศูนย์สองสาม สักครู่นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สาม แปดสองสิบหก บวกด้วยหก สามบวกหกเป็นเก้า ได้ผลรวมเป็นเก้านะ เก้าบวกศูนย์ของที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด ได้เก้าศูนย์หกห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์หกห้าเจ็ดแปดครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออก ศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกห้าเจ็ด เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ เรามาดู ห้าบวกเก้าเป็นสิบ สิบสี่ สิบสี่บวกด้วยเจ็ดสอง สิบสี่ก็บวกอีกสี่ก็เป็นสิบแปดได้ผลรวมสิบแปดนะ สิบแปดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ได้ <coughs> แปดเก้าห้าสี่หกเจ็ด แปดเก้าห้าสี่หกเจ็ดครับ สิบหก เอ่อ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกด้วยห้าสองสิบก็คือบวกด้วยศูนย์ ได้ผลรวมเป็นเก้านะครับ ได้ผลรวมเป็นเก้านะ ตามนะ เก้า เก้าบวกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หกครับ หกบวกเก้าเป็น หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สาม หลักหน่วยล่างใช่ปะอันนี้ก็หลุดเป็นครั้งที่หนึ่งสักครู่นะครับ ครั้งที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวค่อยไปกลับไปแก้ตรงนู้นนะ ในส่วนสิบหกมีนาคมครับ อ่ะ เรามาดูแปดหกเจ็ด แปดบวกหกบวกเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่บวกกันได้เท่ากับ สิบแปด สิบแปดบวกด้วย สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเก้าเป็นเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด นะครับ อ่าหนึ่งเมษายนครับ ออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์นะครับ หลักหน่วยล่าง อันนี้หลุดเป็นครั้งที่สอง ขออนุญาตตามอีกสักหนึ่งวันแล้วกันนะครับ ค่อยปรับสูตรนะครับ หนึ่งเมษายนครับ ออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างหนึ่งศูนย์นะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกที่หก เป็นเจ็ดบวกหก หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็น หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยแปดสองสิบหก เจ็ดบวกหกเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เอ่อ แปดบวกสี่ สี่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวก แปด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกด้วยแปดสองสิบหกก็คือบวกด้วยหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบห้า โอเคสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ครับสิบห้าบวกศูนย์ สิบห้าบวกศูนย์ก็ได้สิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ โอเค นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างสุดที่หนึ่งกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับในสถิติคือสิบห้าลบหนึ่งงวดครับ ตามอีกสักหนึ่งงวดนะครับค่อยปรับสูตรกันอีกที ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ